วันนี้เราจะทำหม่าล่าเสียบไม้ทอดทุกคน และไม่พอเราจะกินกับราเมงซุปหม่าล่า หมูกรอบชาชู มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกแล้ว <laughs> นี่หยิบมาสามอันแล้วนะมา มันไม่พอใจเหรอ
ใช่
มันยังไงอะ
มันเห็นไม่ทั่วถึงค่ะ
ทุกคนนี่แค่หมักนะ ต้องมาเรียงให้สวยงามแบบนี้มาม่านี่ทุกคน เราต้องจุ่มซีฟู้ดกันนะเห็นเห็นอย่างนี้ นี่ แม่บุ๊กจะออกกำลังกายให้ดู
เห็นไหมมันก็จะวิ่งเนี่ยเห็นไหมมันวิ่ง
อ๋อวิ่งตามเกมเข้าไปเหรอ
ใช่วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเวลามันเจออะไรมันก็จะยิงได้พี่บูลองบีบเห็นไหมมันจะยิงยิง
อ่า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  อ๋อเอามาวิ่งอย่าหยุด
แล้วก็หันซ้ายหันขวายิงไงเก็บลังเก็บลังอย่างเงี้ยยิงลังให้แตกต้องยิงลังให้แตก
อ๋อ
คนมันจะผอมสนุกป่ะมะ
เหนื่อย
ฮะ
เหนื่อยนะ
แล้วต้องยังไงอีกวิ่งไปชนเขาเหรอแรงๆวิ่งเร็วๆต้องวิ่งเร็วกว่านี้ นี่ก็วิ่งจริงจังแล้วก็มาถึงนี่แล้วเนี่ย <laughs> ก็วิ่งจากตรงนู้นมาถึงนี่
เอามาลองดู เฮ้ยมันเหนื่อยจริงอะฮานิน
มันก็เหมือนเราวิ่งแบบ
มันได้ผลจริงไหม
เหนื่อยมาก
นี่
เฮียจะผอม เฮียต้องกินบอนดี้เจลลี่ก่อนไอ้นี่นะ
นี่ พุ่งพุ่งพุ่ง
เฮียต้องกินน้องชามะนาวก่อนเล่นอันนี้
กินอะไรนะ
น้องชามะนาวบอนดี้
กินชาลาวก่อนด้วย
เฮียยิงกล่องยิงกล่อง
เดี๋ยวตอนเย็นมา มันจะช่วย burn ดี
ยิงกล่อง เออเนี่ยเห็นป่ะพอเรายิงพื้นเราตัวเราก็จะกระโดด
เฮ้ย
เฮียก้มลงล่างแล้วยิงพื้นได้
มันเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเกมปะเฮีย
เฮ้ยเหมือนอยู่ในเกมจริงเลยอะ
นี่ เดี๋ยวเพิ่งไปก่อนไปก่อน
หอม
นี่ squat squat
ร้อนเลยอ่ะ
เออต้อง squat
อันนี้กับลู่วิ่งอ่ะเอาไหนพี่
squat
อันนี้สนุกกว่าลู่วิ่งมันเดิมๆอ่ะ
โอ้ยมาม่าลองดู
ไม่ไม่ไม่เฮียไปนี่ก่อน
ป้าเล่นให้จบป้าบีบป้าบีบ
บีบก่อน
ป้าบีบ
เฮียเล่จบ
ไม่ไปด่านอันนี้ก่อน
โอ้ไม่ได้แล้ว
มามั่งสิป้าหอบเออเออพี่วิ่งเร็วพี่
ไม่เอา
บีบีอย่าหยุดขยับเท้าบีบีอย่าหยุดขยับเท้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อุ้ยเก็บของด้วยเก็บ
เออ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 โอ้ยกระโดดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
บีอย่าหยุดนะบีบีอย่าหยุดวิ่งนะบีบีอย่าหยุดขยับเท้านะลูกนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูแม่บุ๊กแม่บุ๊ก
ยิงยิงยิง
มาต้องวิ่งไปเพื่อลูกด้วย
โอ้ ย
อืม
เก่งมากเลยอะบี
บีบีอย่าหยุดขยับเท้าบี
เอาเร็วเร็วจะข้ามทะลุมิติแล้วเร็วไป
บี
บีต่อไป
ใช่ใช่
เออเอาแล้ว บีอย่าวิ่งไปข้างหน้าบีอยู่ที่
โดดโดดโอ้ย
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
กระโดดกระโดดกระโดด
ให้
อุ้ย
เออ กระโดดหนึ่งสองสามเอ้ย
อุ้ยขึ้นขึ้นไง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 
เอ้ ย ชอบแม่บุ๊กกระโดดมากเลยอ่ะ โอ้ยอามะ
ทำไมเก่งอ่ะ
บีเก่งมากบีเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
ไหนดูหน้าหน่อย
ทำไมไม่เล่นแล้วอ่ะ
บีบีเป็นอะไร
ทำไมไม่เล่นแล้วอ่ะ เพราะอะไรบอกก่อน เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
เหนื่อยดิผมพูดไม่ออกก็ไม่ไหวแล้ว โอ้โอเคโอเคโอเค
ก่อนหน่อยก่อนหน่อย
อ่ะก่อนหน่อยก่อนหน่อยเอ้ยเก่งมากเลยบี สวัสดีด้วยนะครับพวกเราครอบครัวตัวบีอันนี้คือการของคนเหนื่อยทุกคนตื่นเช้ามาบ้านเราออกกำลังกายนะฮะวันนี้ออกกำลังกายทั้งบ้านเลยนานๆจะเห็นแม่บุ๊กกระโดดนะทุกคนออกกำลังกายแบบนี้ก็ดีนะมะแบบเนี้ย
ดี
วิ่งแบบนี้เหนื่อยไหม
ดีที่ไม่ซื้อค่ะทุกวันนี้ลูกวิ่งเอาไปราวตากผ้านี่เชื่อแล้วนะทุกคนทุกคนแบบเตือนแบบไม่ต้องซื้อหรอกอะไรเงี้ย
ดี ป้าป้าเตือนมาแล้วนะก่อนที่จะซื้อลู่วิ่งอ่ะจริงเฮียเตือนบอกว่าเดี๋ยวคอยดูนะซื้อมา
แต่ของมันต้องมีไงอยากได้ก็ต้องซื้อถูกไหมล่ะไม่งั้นมันก็จะคาใจว่าแบบอยากได้อยากได้อะไรเงี้ยเป็นเหมือนกันไหมอะทุกคน
แต่มีแล้วก็ไม่วิ่งมีบ้านไหนเป็นบ้างฮะอยากได้ลู่วิ่งแต่พอซื้อมาวิ่งแค่สองวันหลังจากนั้นก็ตั้งวางไว้นะฮะแล้วก็ไม่วิ่งเมนูที่เราจะทำในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ทำกันสักพักแล้วมะก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นเฮียกลับไปนั่งปิ้งย่างหม่าล่าไม่
เพิ่งทำเพิ่งทำแล้วเพิ่งทำชาบูหม่าล่า
อันนั้นมันเป็นชาบูแบบโดยรวมใช่ไหมแบบสี่ประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่มีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นเฮียกลับไปทำแบบปิ้งย่างหม่าล่าเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนั่งปิ้งย่าง
อืม อืม เฮ้ยเราลองขายหน้าบ้านไหม
เนี่ยแล้วมาม่าบอกไม่ให้ป้าขายแล้วมาม่าจะขายเอง
ไม่ใช่ขายแล้วก็แบบว่าให้เขามาซื้อหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าทำเนาะแบบปิ้งย่างหม่าล่าขายแต่ก่อนจะขายอ่ะทำกินก่อนวันเนี้ยมีเพื่อนๆบอกว่าอยากให้เฮียกลับไปปิ้งย่างหม่าล่าเหมือนเดิมเฮียเลยบอกว่าเรามาไกลแล้วทุกคนเรากลับไปปิ้งย่างแบบนั้นมันก็จะธรรมดาไปนิดนึงวันนี้เราเลย
อืม
advance ทุกคนวันนี้เราจะทำหม่าล่าเสียบไม้ทอดทุกคนและไม่พอเราจะกินกับราเมงซุปหม่าล่าหมูกรอบชาชู ซึ่งเราไม่ได้ทำเองนะทุกคนหมูกรอบชาชูเดี๋ยวไปดูว่าวัตถุดิบวันนี้จะมีอะไรบ้างหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วหิวมากๆฮะทุกคนไปฮะไปดูฮะ ทุกคนระหว่างที่แม่บุ๊กกำลังเตรียมอาหารเนี่ยเฮียก็จะเป็นเหมือนองครักษ์คือแม่บุ๊กเนี่ยแพ้ยุงมากแล้วสุดท้ายแม่บุ๊กเขาไม่ไหวเขาสั่งมาเลยฮะ ไม้ตียุงเชื่อป่ะแป๊บเดียวทุกคนเฮียตียุงได้ขนาดไหนรู้ป่ะเดี๋ยวไปดูนี่ทุกคน <laughs> ยุงที่ตีได้ทั้งหมดมันเยอะมากทุกคนเฮียก็จะเป็นองครักษ์นะฮะคอยพิทักษ์แม่บุ๊กนะฮะอยู่ข้างๆบีไปจะเอายุงทั้งหมดไปทอดได้ไหมอ่ะ
มันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันบ้านมันโสกปรก
เอาไปย่างได้ไหมไปปิ้งอย่างเงี้ย
มันไม่ได้นะ
บีเบียมากินกับป้าไหม
แล้วผมไม่เอากิน
ยุงทอดไง
ใช่เหรอ
ใช่เอาเปล่ายุงทอด
มาป๊าป๊าจะโทษอยู่ กินไม่ได้
ทำไมมันถึงกินไม่ได้อ่ะ
ใช่ของกินนะ
ไม่ใช่ของกินนะ
บีบีกินกับป้าไงเอาข้าวเหนียวจิ้ม
ไม่ได้มา
จ้า
ป๊าข้าวเหนียวจิ้ม
ฟ้อง
ไม่ได้ไม่ใช่ของกิน
กินไม่ได้ มันใช่ของกินไม่ได้นะ
อ๋อโอเคโอเคต้องเอาไปทิ้งใช่ไหม
ใช่
มาแล้วทุกคนนี่บีบีช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะช่วยทำด้วยนะเดี๋ยวไปโรงเรียนจะไม่ได้ช่วยป๊าป๊าทำแล้วนะ
เสียมือนะลูก นี่ไง
นี่ทุกคนเสียบไม้เป็นแบบนี้เลยกุ้งด้วย อือหือมันน่าทำโอ้ยอ่ะ
ไป
ได้แกล้งกับป๊า
เป็นไร
กลับบ้านตกใจ
นี่ทุกคนเสียบไม้เสร็จแล้ววันนี้เรามีแบบครบเลยฮะมีทั้งหมูสามชั้นโอ้โหเยอะแยะอันนี้แฮมมาม่าอยากกินแล้วจะมาหมักอะไรครับวันนี้
หมักซอสหวานของบ้านเรานะคะทุกคน
อ่าสั่งซื้อได้นะทุกคนซอสหวานบ้านเรานะฮะไลน์แอดตัวเฮียขึ้นเลยฮะหม่าล่าก็ใช้หม่าล่าบ้านเราอ่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกแล้ว
ถูกต้องค่ะ
<laughs> นี่หยิบมาสามอันแล้วนะมามันไม่พอใจเหรอ
ใช่
มันยังไงอะ
มันเห็นไม่ทั่วถึงค่ะ
ทุกคนนี่แค่หมักนะต้องมาเรียงให้สวยงามแบบนี้มาม่ารู้ป่ะถ้าเป็นป้าทำไงเอาซอสโรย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 แล้วก็ไปทอดได้เลยนะมาม่าเชื่อป้าดิกองกองไว้แล้วหมักเลย
ไม่เอาป๊าป๊าเอาถาดเหลี่ยม
สรุปแล้วสามอันนี้ยังใช้ไม่ได้อีกเหรอ
ป๊าเอาถาดอันนี้อันแรกสุดนะคะป๊าไปหยิบให้หน่อย
โอ้โหอ่ะ ถืออ่ะนี่แค่หมักมา เอาถาดไหน อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
จบแล้วค่ะอันนี้จบ
อันนี้อันที่สี่แล้วนะ โรยซอสหวานแล้วไปเลยครับนี่ซอสหวานของบ้านเราใส่อะไรก็อร่อยหมักอะไรก็อร่อยเอาไปปิ้งก็อร่อยเอาไปย่างก็อร่อยฮะ ชุบไปในแป้งแห้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทอดเลยใช่ไหมคะทำไมถึงไม่ใช้แป้งเปียกด้วยวันนี้
ใช่ ไม่เอาแค่นี้พอเพราะว่ามันจะได้เห็นแบบรูปลักษณ์ชัด
อ่ะโอเคได้ครับไปเลยฮะ โอ้โหตั้งแต่มีเครื่องทอดใหม่เนี่ย สบายขึ้นเยอะฟูแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไง
ไม่ติดเลย
<laughs> มันจะได้ไหมเนี่ยมาม่าวันนี้
ได้
อ่ะโอเคใส่ไปให้หมดนี่เลยฮะมาม่า มาจะบอกนะม้าทำทีละไม้อ่ะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วอย่างแรกของเรา
ร้อนนะคะร้อน
โอเคค่ะ โอ้โหทุกคนดูนี่ฮะนี่คือสิ่งที่ทำให้แม่บุ๊กใช้เวลายืนนานมากใส่ผงมาล่าของเรานี่ชุดนี้หลายคนสั่งไปแล้วเอาไปปิ้งก็ได้ไปย่างก็ได้เสร็จแล้วก็มาโรยเลยฮะ เอาโรยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกถ้าเป็นป้านี่ป้าจะหยิบแล้วสัดสัดสัดอย่างนี้เลยนะมาม่า
นี่ไง
ฮะ นี่ทุกคน ดูใกล้ๆ โรยผงไปเรียบร้อย นี่น้ำเดือดแล้วเราจะทำซุปหม่าล่าราเมงอ่าง่ายๆเลยทุกคนเป็นแบบสำเร็จรูป
ใช่
แล้วก็ปรุงตามรสชาติที่เราชอบ
ถูกต้องค่ะผงปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้นอร่อย
วัน อืมโอเค โอเคทุกคนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปจัดจานก่อนแล้วกันมาดูว่าวันนี้มันจะน่ากินมันจะอร่อยแค่ไหนทุกคนไปฮะ
I can't believe that you came into my life. You made me feel again, now it's my turn. You say you've always been a little bit shy, but I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. D J, take it.
เย็ดป้าป้าเป็น
เฮ้ยกินแล้ว
ม
เฮ้ยมาดู
อืมอร่อย
ทุกคนระหว่างที่เฮียกำลังไปจับกล้องแม่บุ๊กกินเรียบร้อยแล้วต้องบอกทุกคนเลยว่ามีหลายคอมเมนต์บอกว่าอะไรขอให้เฮียบาใช้กล้องสองเป็นกล้องหลักได้ไหมเพราะว่าสีอาหารชัดเจนเราไม่ถนัดนะฮะเราก็เลยไปใช้กล้องปกติที่เราถ่ายใช่ไหมแต่วันนี้เราสลับให้เรียบร้อยแล้วทุกคนเราใช้กล้องใหม่ฮะถ้าสีอาหารหรืออะไรหรือแบบคลิปไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อร่อย อืม อืม
น้ำเย็นๆอ่ะ
ขออภัยนะทุกคนนะทุกคนถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้สีอาหารภาพสวยงามลองคอมเมนต์มาทุกคน
อืม
เอาดูดิ
ทำไมเฮ้ยพี่ติดอะไร
ติดไหม
ถ้าคนที่ติดไมค์แล้วต้องร้องเพลงได้ อ่ะร้องเพลง
M C M C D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  M C M C M C D R
โอ้โห ร้องเพราะมากเลยอ่ะมาทุกคน
อืม
บอกแล้วนะวันนี้เราเปลี่ยนกล้องแล้วนะทำตามทุกคนที่บอกแล้วนะบอกว่าอย่าใช้กล้องนี้แต่เราไม่ถนัดคือเราชอบมองถ้าเกิดตาเราเหล่ไปฝั่งเนี้ยเราขออภัยนะทุกคนมานี่ทุกคนดูดิหม่าล่าทอดเสียบไม้ขอกินกุ้งก่อนนี่
ระวังค่ะลูก ระวัง อุ้ยพี่บีมีกรอบด้วยนะ
ชัดไหมฮะ ชัดไหมฮะ คิดถึงกล้องนี้มากเลย
ไม่อยากกินโกโก้
ไม่ไงกรอบๆลองชิมดูสิคะเนี่ย
จิ้มซีฟู้ดด้วย
แม่มันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดลูก
อื้อหือกรอบมากนะ กรอบไหม
อร่อยไหมคะ
ถ้าอร่อยทำยังไง
เผ็ด
เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดลูกไม่เผ็ดไม่มีพริกค่ะ
มีไหมมา
ไม่มีไม่มีค่ะ
ชัวร์นะ
ชัวร์
มีมีคิดไปเองว่ามันเผ็ด ความจริงไม่เผ็ด
อะ
อะไรอ่ะ อ๋อเขาจะกินโชว์มากินโชว์เขาหน่อย
อืมมา
เฮ้ยมาอร่อยมากเลยอ่ะทุกคนแบบเนี้ยลองไปครับ
ไม่แล้วมาจะบอกว่าตอนที่ทอดอ่ะป้าทำหน้าเหมือนแบบเมื่อไหร่จะเสร็จอะไรเงี้ย
คือใช้เวลาทอดนานมากทุกคนแซลมอนทอดหม่าล่าผงหม่าล่าบ้านเราเอง
อืมอร่อย
จิ้มซีฟู้ดด้วยอ่ะทุกคนนี่มีคนบอกว่าซื้อซีฟู้ดบ้านเราไปแล้วแบบแซ่บมาก
อืมขอบคุณนะคะ
อร่อยมากขอบคุณนะครับอุดหนุนกันเยอะๆนะหม่าล่าก็ยังสั่งกันได้นะฮะไลน์แอดตัวเฮียครับ
แน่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 
เอ้า
อืม
ใครไปสอนเขาว่าแน่แน่
เดี๋ยวอันหน้าค่ะ
เฮ้ยมา เผ็ดนี่ทุกคน เราต้องจุ่มซีฟู้ดกันนะเห็นเห็นอย่างนี้ นี่กล้องนี้ด้วย
อืม เยี่ยม
นี่ อ่ะมีเอานี่ไหมปูอัดไหม
ไม่เอาไม่มีกรอบ
งั้นชนกับป้าหน่อย
ไม่ได้เผ็ด
อะ
เผ็ด
อืม
รู้เยอะเราอ่ะนี่ตกลงเราจะไม่กินราเมงใช่ไหม
กินค่ะแป๊บนึงค่ะโอ้ที่มีอดกินอ่ะ มันเป็นพริก
เราแบ่งไว้ให้เขาไม่ใช่เหรอคะ
มีแต่เขาอยากกินอันที่เราไม่ได้แบ่งนะคะ
หรอแล้วเราโรยผงมาแล้วด้วยนะ
อืม
อือหือ ป้าไม่ไหวแล้วมาป้าขอกินได้ไหม
อืม
ไม่เอาอ่ะ
นี่ทุกคน ล่าสุดเราไปกินข้าวที่บ้านกัน ใช่ไหมแล้วไป
กินข้าวที่บ้าน
ไปกินข้าวกับที่บ้าน
อืม
แล้วเราไปกินร้านราเมงทุกคนเขาทำหม้อไฟแบบเนี้ยกลับมาบอกเลยว่าเลยคิดเลยว่าเฮ้ยน่าทำกินนะ
อืม
แล้วก็ทำขึ้นมาได้จริงๆทุกคนนี่ อือหือมาอร่อยมากแล้วนี่ไข่อะไรคะ
ไข่ต้มซีอิ๊วค่ะ
นี่ทุกคนไข่ต้มซีอิ๊ว
โอ้น่ากินปากใหญ่
อืม
อ้าว
อืม
คือ เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม ไข่ต้มซีอิ๊วสุดยอด
อ้วนอ้วน
ฮะ
อ้วนอ้วน
อ้วนอ้วน ใครอ้วนอ่ะกันป้ากับหมาใครอ้วนกว่า
อ้วน
อุ้ย
โอ้โห
คือมือเธอมันมากเลยเธอจับหน้าฉันเธอจับหน้าพ่อเธอก่อน
คือมือเธอมันมากเลย โอ้โหมือเธอมัน
หน้าฉันเปื้อนแล้วอ่ะ
อืม ทุกคนดู ราเมงหม่าล่าหม้อไฟ
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันไม่กินเหรอ
กินแป๊บนึงเผ็ดค่ะ
หืม
อืม
เฮ้ยน้ำหม่าล่าอร่อยมาก นี่ แต่มันมันๆนะ นี่ทุกคน ซดเลยฮะ โอ้แซ่บมากมาถ้าให้อร่อยนะนี่ ที่รัก จุ่มลงไปอย่างนี้เลย
อุ้ย
นี่ ทุกคนดูเห็ดเข็มทองทอดแล้วก็ให้บีบีกินบีบีอ้าปาก
ไม่เอาเผ็ด
มันไม่เผ็ดลูก
อืมอร่อย
อร่อยไหมเหมือนที่ร้านเลยอ่ะ
จัดจ้านมากค่ะ
จัดจ้านจริงๆ อันนี้เราบอกเลยนะเดี๋ยวจะมีหลายคนถามว่าไอห่อที่ทำเป็นหม่าล่ามายี่ห้ออะไรหายพี่เหลาบอกเลย
อืม
กรอบไหม กรอบไหมคะลูก กรอบไหมโอ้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  มื้อเย็นของเรา โอ้โห นี่ทุกคน กล้องสวยนะโอเคนะไป
อืม
อือเส้นราเมงอร่อยกว่าเส้นบะหมี่
มันต้องปิดปากด้วย
มันจะมีความแบบ
มาม่า
ได้ค่ะลูกขอโทษค่ะ
กินต้องปิดปากด้วยนะแล้วป้าต้องปิดไหมลูก
มันต้องปิด
ป้าปากใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไปปากใหญ่ๆ
อืมลิ้นชาเลยเหรอปะ
อือหือ สุดยอดเลยอะ
อีนิชา
ลิ้นชาลูก
คือตอนนี้ในปากคือแบบ
ชาไปหมดแล้วเนี่ย
มากป้ามาบอกเลยมันไม่สามารถกินอะไรต่อได้เลยอ่ะ
นี่ ทุกคนอยากทำหม่าล่าก็ต้องทน แล้วร้อนมาก
ไม่แล้วนี่ก็คือหม่าล่านะนี่ก็หม่าล่านี่ก็หม่าล่าหม่าล่าหม่าล่า
ป้าขอกินพร้อมชาชูได้ไหมชาชูเขากินยังไงอะมะหยิบอย่างนี้เลยเหรอทุกคน
ขอบคุณนะคะเราไปซื้อมาแล้วก็คนที่ซื้อ
คนที่ซื้ออ่ะถ้าคนที่ซื้อดูอยู่นะทุกคนหมูชาชูนะเขา
ไม่ใช่คนที่ซื้อคนที่ขายให้เรา
คนที่ขายเขาบอกว่าผม
ดูพี่ดูคลิปด้วยครับ
ดูพี่ดูกินเหรอขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่เขาขายให้เราทุกคน หืมมะ
มา
หืม
วี
ฮะ
อืม
ไหน โอ้ย
อืมหมูชาชูอร่อยเหมือนกันนะเนี่ยมะ
ป้าพี่หายไปไหน
อืม
อุ้ยเอลซ่า ลงมาค่ะ
เอลซ่าเธอลงมาเดี๋ยวนี้นะ
ป๊าป๊าพี่หายไปไหน
เอาบีบี ลงมา
ป๊าพี่หายไปไหน มีกล้องอ่ะ
อืม
ป๊าพี่หายไปไหนอ่ะ
อ้าวลงมาสิลูก
บีต้องลงมาค่ะ
ป๊าพี่หายไปไหน
ลงมา
อืมหมด
มันไม่ไหวจริงๆเห็นไหมป้า เราบอกแล้ว อันนี้คือบทเรียนสำหรับเราเลยนะคะต่อไปเราจะไม่ทำ
หม่าล่าคู่กัน
ซุปตา
แม่งหม่าล่าทอดไม่พอทำซุปหม่าล่าอีก
ซุปหม่าล่าคืออันนี้เผ็ดแบบระดับแบบ สิบอะทุกคนบอกเลยเผ็ดมาก
อืมไอ้โบชอบอย่างเงี้ย
อืม อันนี้บิวก็ชอบเพราะบิวชอบกินกรอบ
ยังไงทุกคนก็ลองไปทำตามดูนะซุปหม่าล่าแบบนี้คือแบบร้อนแรงมาก
ๆใช่ค่ะเผ็ดระดับสิบสิบเลยค่ะ
วันนี้ คือวันนี้สังเกตแม่บุ๊กคือแบบ
เผ็ดมากไม่ไหวนะทุกคนเดี๋ยวปวดท้อง
กินไม่ไหว <laughs> หม่าล่าเสียบไม้ทอดแบบเนี้ยก็ลองไปทำดูทุกคนลองไปทำขายดูนะฮะน่าจะขายได้มาว่าขายได้ไหม
อือหือ อืม
มา
พอเถอะป๊าป๊า
ลองขายดู
ป๊าเป็นคุณครูแนะแนวเหรอคะ
<laughs> อย่าเป็นอาจารย์แนะแนว แนะแนวทางให้ทุกคนได้แบบมีอาชีพทุกคนไม่แล้วมีหลายคนนะ inbox มาหาเฮียนะบอกว่าหนูลองไปทำขายดูแล้วขายดีมากเลยกับเฮีย
จริงเหรอ
เมนูอะไรสักอย่างนึงแหละที่แบบเขาไปทำตามกันนะจำไม่ได้ว่าเมนูไหนขอบคุณมากทุกคนแล้วก็ดีใจที่เห็นคุณค่าของ
เอาเหรอ
เมนูที่เราคิดขึ้นมานะฮะแล้วก็
ขอบคุณครูแนะแนวด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ <laughs> เราจะแนะแนวทางชี้แนวทางรวยให้ทุกคนเราจะพยายามนอนคิดเมนูกันทุกคืนเมนูกันทุกคืนทุกวันนี้แทบจะคิดกันไม่ออกแล้วนะฮะทุกคน
โอเคค่ะ
พอดีพอดีเอาว่าตัวก่อน
สวัสดีครับผม
ไหนไหนไหน อืม
อ่ะแน่แน่
ไหนไหนไหนเอายา
ฮะ
อาวิยาคืออะไรเขาพูดหลายครั้งแล้วอาวิยาเนี่ย
คืออะไรนะลูก
แน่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 อาวิยา
เอาหรือยัง
อ๋อเหรอ แปลได้เนาะโอเคทุกคนบ๊ายบาย
อายา
เอาหรือยัง
เอาหรือยัง
เออ
ใช่ <laughs> มั่ว
ทำไมล่ะไม่เข้าใจ
มั่วทุกคน
ลูกพูดว่าอะไร
เอาหรือยัง
เอาหรือยัง